ในโลกยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่เทคโนโลยีทางการทหาร ถูกพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งประเทศที่มีขนาดเล็ก หรือกำลังพัฒนามักถูกมองว่าเป็นเพียงผู้บริโภคเทคโนโลยีจากมหาอำนาจเท่านั้นแต่ประเทศไทย กลับเดินเส้นทางที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ สื่อระดับโลกหลายสำนักเริ่มรายงานตรงกันถึงโครงการลับทาง เทคโนโลยีป้องกันประเทศของไทยที่มีชื่อว่า Thai Shield-X ซึ่งได้รับการยืนยัน จากกระทรวงกลาโหมไทย ในเวลาต่อมาว่าเป็นระบบป้องกันอัจฉริยะที่พัฒนาขึ้นโดยทีมวิศวกร และนักวิทยาศาสตร์ไทยกว่า หนึ่งพันสองร้อย คนภายใต้การกำกับของศูนย์ยักษ์ เทคโนโลยีป้องกันอากาศและอวกาศแห่งชาติ ในตอนแรกหลายฝ่ายมองว่าโครงการนี้เป็นเพียงโครงการพัฒนาเทคโนโลยีสอดแนมและระบบเรดาร์รุ่นใหม่ ตามปกติแต่เมื่อรายละเอียดบางส่วนถูกเปิดเผยออกมาระหว่างการประชุมความมั่นคงเอเชียแปซิฟิกที่กรุงสิงคโปร์ในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบห้า โลกก็ต้องหันมาจับตาไทยอย่างไม่เชื่อสายตาเพราะ Thai Shield-X ไม่ได้เป็นเพียงเรดาร์หรือระบบสกัดขีปนาวุธธรรมดา หากแต่เป็นเครือข่ายปัญญาประดิษฐ์ด้านป้องกันเชิงรุก Active เอ ไอ ดี เอฟ อี เอ็น เอส อี Grid ที่สามารถวิเคราะห์ภัยคุกคามทางอากาศทะเลและไซเบอร์พร้อมกันได้ แบบเรียลไทม์ผู้เชี่ยวชาญจากหลายประเทศ โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาต่างยอมรับว่า Thai Shield-X เป็นสิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดว่าจะมาจากประเทศที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มผู้ผลิตเทคโนโลยีป้องกันขั้นสูงอย่าง จี เจ็ด หรือ เนโต ด้วยซ้ำการผสมผสานระหว่างปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ Quantum Computing และระบบสื่อสารอวกาศของไทยทำให้ระบบนี้มีความสามารถในการคาดการณ์ทิศทางการยิงขีปนาวุธได้ล่วงหน้าเกือบ สิบสอง วินาที ซึ่งในโลกของการสู้รบเท่ากับชนะก่อนศัตรูจะได้กดปุ่มปล่อย เบื้องหลังความสำเร็จนี้เริ่มต้นจากหน่วยวิจัยเล็กๆ ในจังหวัดปทุมธานี เมื่อ ห้า ปีก่อนทีมวิศวกรจากสถาบันเทคโนโลยีแห่งหนึ่ง ได้ร่วมมือกับกองทัพไทย เพื่อสร้างระบบจำลองสนามรบด้วย เอ ไอ เพื่อฝึกทหารรุ่นใหม่ แต่เมื่อระบบเริ่มสามารถเรียนรู้รูปแบบการรบ และคาดเดาการเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามได้แม่นยำถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จึงเกิดแนวคิดใหม่ว่า หากนำ เอ ไอ ลักษณะนี้มาพัฒนารวมกับระบบตรวจจับทางอากาศและอวกาศ มันอาจกลายเป็นโล่ป้องกันประเทศ ที่ไม่ต้องพึ่งพามหาอำนาจอีกต่อไปในปี สองพันยี่สิบสาม รัฐบาลไทย ได้จัดตั้งคณะกรรมการพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันแห่งชาติ โดยมีเป้าหมายให้ประเทศมีความมั่นคงเชิงเทคโนโลยี เป็นของตนเองภายใน สิบ ปีโครงการ Thai Shield-X จึงถูกกำหนดให้เป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์หลัก โดยได้รับงบประมาณรวม สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท ซึ่งถือว่าน้อยกว่าระบบป้องกันของประเทศพัฒนาแล้ว หลายสิบเท่าแต่สิ่งที่ทำให้โครงการนี้ก้าวไกลเกินตัวคือ แนวคิดแบบเปิด ที่ให้ความสำคัญกับนวัตกรรมของคนไทยเองมากกว่าการซื้อเทคโนโลยีจากต่างชาติ ดร.กิติพงศ์ศิริวงศ์หัวหน้าทีมออกแบบ เอ ไอ Core ของโครงการกล่าวว่า เรารู้ดีว่าเราไม่มีงบประมาณเท่าประเทศใหญ่ แต่สิ่งที่เรามีคือความเข้าใจในสภาพภูมิประเทศของเราเอง และความสามารถของคนไทยที่ ไม่ยอมแพ้ต่อข้อจำกัดใดๆระบบของเราถูกออกแบบ ให้เรียนรู้จากข้อมูลสภาพอากาศภูเขาป่าไม้ และทะเลของไทยจริงๆ เพราะโลกความจริงไม่เหมือนในตำราเรา ต้องให้ เอ ไอ เข้าใจ ดินฟ้าอากาศแบบไทย ก่อนถึงจะปกป้องประเทศได้จริง คำกล่าวนี้สะท้อนแนวคิดของ Thai Shield-X อย่างชัดเจนเพราะหัวใจของระบบไม่ใช่เพียงเครื่องจักรหรือชิปประมวลผลแต่คือ สมองกลไทยที่เรียนรู้จากข้อมูลภายในประเทศตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ จนถึงปัจจุบันผ่านฐานข้อมูลมหาศาลของกรมอุตุนิยมวิทยากองทัพเรือ และสถาบันภูมิสารสนเทศทำให้ระบบสามารถวิเคราะห์รูปแบบคลื่นความร้อนลมและสนามแม่เหล็กได้อย่างแม่นยำเมื่อรวมกับเครือข่ายดาวเทียม ที เอช อี พี เอช เอ เอส เอ ที รุ่นล่าสุดที่ปล่อยขึ้นสู่วงโคจรในปี สองพันยี่สิบสี่ ระบบนี้จึงสามารถตรวจจับสัญญาณการปล่อยขีปนาวุธได้แม้เกิดขึ้นในรัศมี หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร จากน่านฟ้าไทยสิ่งที่ทำให้สหรัฐต้องตะลึงไม่ใช่เพียงความสามารถของระบบเท่านั้นแต่คือ ความเงียบของการพัฒนาโครงการนี้ถูกเก็บเป็นความลับมานานหลายปี โดยมีการปกปิดในรูปของโครงการวิจัยเทคโนโลยี ภูมิอากาศและเครือข่ายสื่อสารภาคพื้นดิน เมื่อสหรัฐทราบข่าวการทดสอบภาคสนามของระบบในอ่าวไทยช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ พวกเขาจึงส่งผู้เชี่ยวชาญจากดาเพและล็อกฮีมาทันมาศึกษาแต่กลับไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลภายในได้ เพราะระบบความปลอดภัยของ Thai Shield-X ใช้โครงสร้างการเข้ารหัสแบบควอนตัมที่ไม่มีช่องโหว่ตามแบบที่เคยใช้กันทั่วไปรายงานลับของเพนทากอนระบุว่า ระบบของไทยมีโครงสร้างการตอบสนองอัตโนมัติแบบนิวรอนชีลที่สามารถตัดสินใจตอบโต้ภัยคุกคาม โดยไม่ต้องรอคำสั่งจากมนุษย์ในบางสถานการณ์ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่แม้แต่สหรัฐเองยังอยู่ในขั้นตอนการทดสอบ นี่คือจุดที่โลกเริ่มตระหนักว่าไทยไม่ได้เป็นเพียงผู้รับเทคโนโลยีอีกต่อไปแต่กำลังเป็นผู้สร้างมาตรฐานใหม่ ด้านระบบป้องกันอัจฉริยะการทดสอบครั้งใหญ่ของ Thai Shield-X เกิดขึ้นในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบห้า เมื่อกองทัพไทยจำลองสถานการณ์การรุกรานทางอากาศ โดยใช้เครื่องบินไร้คนขับกว่า ห้าสิบ ลำ เข้าทำการโจมตีพร้อมกันจากหลายทิศทางระบบสามารถตรวจจับวิเคราะห์ และจำลองเส้นทางสกัดได้ภายใน หนึ่งจุดเจ็ด วินาทีก่อนจะสั่งการปืนต่อต้านอากาศยานจำลองให้ยิงเป้าหมายเสมือนจริงตกไปกว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สื่อ ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้รายงานเหตุการณ์นี้ว่าเป็นการสาธิตพลังสมองกลป้องกันประเทศที่เหนือความคาดหมายที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในขณะเดียวกันสหรัฐ ซึ่งติดตามการพัฒนาอย่างใกล้ชิดผ่านสถานทูต และหน่วยข่าวกรองทางอวกาศได้รายงานต่อคณะกรรมาธิการกลาโหมของตนว่าไทย อาจกลายเป็นประเทศนอกกลุ่มพันธมิตรที่มีเทคโนโลยี เอ ไอ ป้องกันขั้นสูงระดับเดียวกับยุโรป ซึ่งเป็นการเปลี่ยนสมดุลอำนาจทางเทคโนโลยี ในภูมิภาคเอเชียยังมีนัยสำคัญนักวิเคราะห์หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า อะไรทำให้ประเทศไทย ที่ไม่ใช่มหาอำนาจสามารถสร้างเทคโนโลยีระดับนี้ได้ในเวลาเพียงไม่กี่ปี คำตอบอยู่ที่โครงสร้างการทำงานแบบผสมระหว่างรัฐและเอก ชน ซึ่งรัฐบาลไทยได้เปิดพื้นที่ให้บริษัทสตาร์ทอัพกว่า สี่สิบ รายเข้ามาร่วมพัฒนาในแต่ละส่วน ตั้งแต่ระบบประมวลผลภาพถ่ายดาวเทียม ไปจนถึงเซ็นเซอร์ตรวจจับคลื่นแม่เหล็กขนาดนาโนจากบริษัทเทคโนโลยีในจังหวัดเชียงใหม่ และขอนแก่น การรวมพลังของภาคประชาชนกับภาครัฐจึงกลายเป็นจุดแข็งที่ประเทศมหาอำนาจบางประเทศยังขาดในส่วนของ เอ ไอ หลักของระบบนั้นได้รับการตั้งชื่อว่า ปัญญา X ซึ่งเป็นโมเดลปัญญาประดิษฐ์ที่พัฒนาขึ้น โดยใช้ภาษาคอมพิวเตอร์ไทยแบบใหม่ทั้งหมด เพื่อให้เข้าใจบริบทและคำสั่งที่ซับซ้อนได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาแพลตฟอร์มต่าง ชาติความสามารถของปัญญา X ไม่เพียงแต่เรียนรู้จากข้อมูลเชิงเทคนิคแต่ยังสามารถอ่านและตีความรายงานข่าวการเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจ และพฤติกรรมของประเทศรอบข้าง เพื่อวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของภัยคุกคามในอนาคต เราสอนให้ เอ ไอ เข้าใจว่าภัยคุกคามไม่ได้มาจากจรวดเท่านั้นแต่มาจากเศรษฐกิจการเมืองและข่าวปลอมด้วย ดร.กิติพงศ์กล่าวไว้ในการสัมภาษณ์พิเศษกับสื่อญี่ปุ่น เมื่อข่าวนี้เผยแพร่ไปทั่วโลกมหาอำนาจหลายประเทศเริ่มติดต่อขอแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีรวมถึงเสนอข้อตกลงความร่วมมือทางด้าน เอ ไอ ดี เอฟ อี เอ็น เอส อี แต่รัฐบาลไทยยังคอ รักษาจุดยืนชัดเจนว่า Thai Shield-X จะเป็นเทคโนโลยีที่ใช้เพื่อป้องกันประเทศเท่านั้น ไม่ใช่เพื่อการค้าอาวุธในช่วงเดือนเมษายน สองพันยี่สิบห้า องค์การสหประชาชาติได้เชิญตัวแทนไทยเข้าร่วมการประชุมว่าด้วย อนาคตของ เอ ไอ ในระบบป้องกันโลกที่นครเจนีวา ซึ่งไทยได้แสดงจุดยืนชัดเจนว่าจะผลักดันแนวคิด Smart Peace Technology หรือเทคโนโลยีอัจฉริยะเพื่อสันติภาพ โดยเสนอให้ระบบ เอ ไอ ถูกใช้ในลักษณะป้องกันและเตือนภัย ไม่ใช่เพื่อโจมตีหรือทำลายท่ามกลางเสียงชื่นชม จากนานาชาติบางฝ่ายในสหรัฐกลับมองว่าความก้าวหน้าของไทยอาจทำให้ สมดุลอำนาจในภูมิภาคเปลี่ยนไปเพราะประเทศเล็กที่มีระบบป้องกันอัจฉริยะสามารถปฏิเสธ แรงกดดันทางทหารจากมหาอำนาจได้มากขึ้นรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ระบุว่าวอชิงตันเริ่มประเมินความสัมพันธ์ด้านความมั่นคงกับไทยใหม่ หลังการเปิดตัวระบบ Thai Shield-X อย่างไรก็ตามรัฐบาลไทยยังคงยืนยันในแนวนโยบายว่าโครงการนี้จะไม่ถูกนำไปใช้ในเชิงรุก หรือสร้างความขัดแย้งกับประเทศใด แต่จะทำหน้าที่เป็นโล่แห่งอาเซียน ที่พร้อมแบ่งปันข้อมูลเตือนภัย ให้ประเทศเพื่อนบ้านด้วย หลังจากการเปิดเผยข้อมูลเบื้องต้นของระบบ Thai Shield-X ในงานประชุมความมั่นคงเอเชียแปซิฟิกที่สิงคโปร์ความสนใจจากทั่วโลกก็หลั่งไหลเข้าสู่ประเทศไทย อย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ทั้งจากหน่วยข่าวกรองนักวิเคราะห์ทางทหารและบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ที่ต้องการเข้าใจให้ได้ว่าประเทศไทย สามารถสร้างระบบป้องกันอัจฉริยะที่มีประสิทธิภาพสูงเช่นนี้ได้อย่างไร โดยไม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีตะวันตกกระทรวงกลาโหมไทย ประกาศว่าการทดสอบเต็มรูปแบบของระบบ Thai Shield-X จะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบห้า ณ ฐานทัพเรือสัตหีบ โดยการทดสอบ บกครั้งนี้จะมีผู้แทนจากหลายประเทศในอาเซียนญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และผู้สังเกตการณ์จากองค์การสหประชาชาติ เข้าร่วมชม เพื่อแสดงถึงความโปร่งใส และความมุ่งมั่นของไทยในการใช้เทคโนโลยีเพื่อสันติภาพ ไม่ใช่เพื่อการแข่งขันทางอาวุธ เมื่อถึงวันทดสอบจริงฟ้ากลางอ่าวไทยสว่างจ้าเรือรบ และโดรนจำนวนกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ลำถูกปล่อยขึ้นสู่ท้องฟ้าในรูปแบบจำลองการโจมตีหลายทิศทางขณะเดียวกันระบบไทย Shield-X ได้เริ่มต้นทำงานด้วยความเร็วเหนือความคาดหมายภายในเวลาไม่ถึง สอง วินาที เอ ไอ Core ปัญญา X สามารถแยกแยะระหว่างเป้าหมายจริงและเป้าหมาย หยอกหลอก decoy ได้อย่างแม่นยำ จากนั้นเครือข่ายสัญญาณดาวเทียม ที เอช อี พี เอช เอ เอส เอ ที ก็ทำหน้าที่ประสานข้อมูลกับสถานีภาคพื้นดินกว่า สามสิบหก แห่งทั่วประเทศภายในศูนย์ควบคุมหลักที่ปทุมธานีหน้าจอว่าร้อยจอแสดงผลแผนที่ สาม มิติของประเทศไทย และพื้นที่โดยรอบแบบเรียลไทม์ทุกการเคลื่อนไหวของเป้าหมายถูกแสดงด้วยจุดสีน้ำเงินและแดงที่เคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง ปัญญา X วิเคราะห์เส้นทางของวัตถุได้แม่นยำถึงระดับเสี้ยววินาที จากนั้นระบบยิงจำลองแบบ พี แอล เอ เอส เอ็ม เอ เอส ไอ เอ็ม ก็ทำงานโดยไม่ต้องมีมนุษย์สั่งการผลคือเป้าหมายจำลองถูกสกัดได้สำเร็จถึง เก้าสิบแปด เปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าสูงกว่ามาตรฐานของระบบป้องกันขีปนาวุธรุ่นใหม่ของสหรัฐอย่างเต็ดถึงเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ ผู้แทนจากญี่ปุ่น ถึงกับกล่าวในที่ประชุมหลังการสาธิตว่าเราคาดไม่ถึงว่าประเทศไทยจะสามารถสร้างระบบที่มีความแม่นยำระดับนี้ได้ โดยไม่ต้องอาศัยเทคโนโลยีจากตะวันตกเลยนี่คือหลักฐานว่าความรู้และนวัตกรรมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเปลี่ยนภูมิทัศน์ของโลกความมั่นคง รายงานข่าวของ บี บี ซี Reuters และนิกเคอิต่างตีพิมพ์ภาพการทดสอบในวันนั้นเป็นข่าวใหญ่ โดยเฉพาะคลิปวิดีโอจากโดรนที่จับภาพช่วงที่ระบบไทย Shield แอล ดี เอ็กซ์ สั่งการป้องกันอัตโนมัติอย่างต่อเนื่องภายในไม่ถึง สอง วินาที จนเกิดเป็นกระแสในโซเชียลมีเดียทั่วโลกด้วยแฮชแท็ก Thai Shield X Air Force Revolution เพียงหนึ่งสัปดาห์หลังการทดสอบกระทรวงกลาโหมสหรัฐได้ออกแถลงการสั้นๆระบุว่าสหรัฐยินดีต่อความก้าวหน้าของเทคโนโลยีป้องกันประเทศของพันธมิตรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ในวงการวิเคราะห์ข่าวกรองมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่เพนทากอนหลายฝ่ายรู้สึกประหลาดใจและวิตกต่อศักยภาพของระบบนี้เพราะมันแสดงให้เห็นว่าประเทศที่ไม่ได้อยู่ในเครือข่ายเทคโนโลยีตะวันตกสา มารถสร้างระบบอัตโนมัติที่เทียบเท่ามหาอำนาจได้อย่างสมบูรณ์สื่ออเมริกันอย่าง The Washington Post รายงานว่า Thai Shield-X คือสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนศูนย์กลางเทคโนโลยีป้องกันโลกจากตะวันตกสู่เอเชีย โดยชี้ว่าจุดแข็งของระบบไม่ได้อยู่ที่ฮาร์ดแวร์แต่อยู่ที่ซอฟต์แวร์อัจฉริยะ ซึ่งเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง และไม่ขึ้นอยู่กับระบบของสหรัฐเลยแม้แต่น้อย ในขณะเดียวกันจีนก็จับตามองอย่างใกล้ชิดกระทรวงกลาโหมจีนส่งสารแสดงความยินดีต่อไทย พร้อมเสนอความร่วมมือด้านข้อมูลดาวเทียม และระบบตรวจจับระยะไกลแต่ไทยตอบกลับอย่างรัก มัดระวังโดยระบุว่า พร้อมร่วมมือเพื่อสันติภาพในภูมิภาค โดยไม่ผูกพันทางทหารใดๆประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน เช่นมาเลเซีย สิงคโปร์ และเวียดนาม ก็เริ่มแสดงความสนใจเข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนข้อมูลเชิงเทคนิคของระบบ Thai Shield-X โดยเฉพาะในด้านระบบเตือนภัยพิบัติ ซึ่งเป็นหนึ่งในฟังก์ชันที่ถูกบูรณาการเข้าไปในโครงสร้างของระบบเพื่อใช้ประโยชน์ในยามสงบอีกด้วยดรกิติพงศ์หัวหน้าทีม วิศวกรให้สัมภาษณ์ภายหลังการทดสอบว่า Thai Shield-X ไม่ได้ถูกสร้างขึ้น เพื่อทำสงคราม แต่มันคือสมองกลที่ออกแบบมาเพื่อให้มนุษย์มีเวลา คิดก่อนยิง เราอยากให้ เอ ไอ กลายเป็นเครื่องมือที่เตือน เราว่าความสงบสำคัญกว่าการตอบโต้ ประโยคนี้ถูกสื่อทั่วโลกนำไปอ้างอิงอย่างกว้างขวาง จนเกิดการถกเถียงในแวดวงนักปรัชญาเทคโนโลยีว่า เอ ไอ ที่มีจริยธรรม ควรมีรูปร่างเช่นไรและควรถูกควบคุม โดยใครขณะที่กระแสชื่นชมยังคงดำเนินต่อเนื่องสหรัฐ ก็เริ่มส่งทีม ผู้เชี่ยวชาญจากดาพเดินทางมายังไทยภายใต้โครงการแลกเปลี่ยนด้าน เอ ไอ เพื่อศึกษากระบวนการพัฒนา และมาตรการความปลอดภัยของระบบมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐได้ขอเข้าชมศูนย์ควบคุมหลักที่ปทุมธานีแต่ไอ ได้รับอนุญาตให้เข้าถึงเฉพาะส่วนสาธิตและข้อมูลทั่วไป เท่านั้นการรักษาความลับระดับสูงของโครงการทำให้หลายฝ่ายมองว่าไทย อาจมีเทคโนโลยีที่ยังไม่ได้เปิดเผยทั้งหมด สำนักข่าวรัสเซีย แทส รายงานข่าววิเคราะห์ โดยระบุว่าการเกิดขึ้นของ Thai Shield-X ถือเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ ในเอเชีย ซึ่งประเทศขนาดกลางสามารถพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารที่มีประสิทธิภาพสูงได้ด้วยทรัพยากรของตนเอง พร้อมทั้งชี้ว่านี่คือบทพิสูจน์ว่าความรู้และนวัตกรรมไม่ได้ผูกขาด อยู่กับประเทศมหาอำนาจอีกต่อไปในช่วงปลายเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า กระทรวงกลาโหมไทย ทยได้ประกาศว่าระบบ Thai Shield-X จะเริ่มต้นระยะที่สอง ซึ่งเน้นการเชื่อมโยงกับระบบพลเรือน เช่นการเตือนภัย สึนามิการตรวจจับการบุกรุกทางไซเบอร์ระดับชาติ และการคาดการณ์ผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ โดยใช้โครงข่าย เอ ไอ เดียวกันทั้งหมด การบูรณาการระหว่าง ความมั่นคงทางทหาร กับความปลอดภัยของประชาชน ทำให้หลายประเทศในยุโรปเริ่มหันมาศึกษาแนวทางไทย องค์การสหประชาชาติได้ออกแถลงการชื่นชมว่า ประเทศไทยได้แสดงให้เห็นว่า เอ ไอ ทางการทหารสามารถถูกนำมาใช้เพื่อประโยชน์ของมนุษยชาติได้จริง หากมีจริยธรรมและการควบคุมที่เหมาะสม ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้รับการยกย่องในระดับนี้แต่ในอีกด้านหนึ่งสื่อบางสำนักในสหรัฐและยุโรปเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับความโปร่งใสของระบบโดยอ้างว่าความสามารถในการตอบสนองอัตโนมัติของ เอ ไอ อาจกลายเป็นความเสี่ยง หากเกิดการทำงานผิดพลาดในสถานการณ์จริงรัฐบาลไทย จึงได้เชิญนักวิจัยอิสระจากหลายประเทศเข้าร่วมทดสอบระบบจำลองในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบห้า เพื่อพิสูจน์ว่า Thai Shield-X มีระบบป้องกันการทำงานเกินขอบเขต Fail Safe Protocol ที่รัดกุมที่สุดในภูมิภาคผลการทดสอบ Air แสดงให้เห็นว่าแม้ระบบจะเผชิญกับข้อมูลจำลองที่สับสนซับซ้อนเกินกว่าปกติ ปัญญา X ก็ยังสามารถแยกแยะข้อมูลเท็จออกจากข้อมูลจริงได้ด้วยอัตราความแม่นยำถึง เก้าสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้ข้อกังวลส่วนใหญ่หมดไปและเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับประชาคมโลกมากขึ้น สื่อไทยรายงานว่า หลังจากนั้นมีมหาวิทยาลัยและศูนย์วิจัยจากต่างประเทศกว่า สามสิบ แห่งส่งคำขอความร่วมมือกับไทย เพื่อศึกษาด้าน เอ ไอ อี ที เอช ไอ ซี เอส และ ดี อี เอฟ อี เอ็น เอส อี เทคโนโลยีอย่างลึกซึ้ง โดยเฉพาะสถาบันในฟินแลนด์ เยอรมนี และญี่ปุ่น ซึ่งมองว่าโมเดลการพัฒนาของไทยคือ กรณีศึกษาที่สมบูรณ์ ระแบบของการสร้างเทคโนโลยีด้วยทรัพยากรจำกัด แต่มีประสิทธิภาพสูงสุด ขณะเดียวกันภายในประเทศเองโครงการไทย SHIELDX กลายเป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชนไทยจำนวนมากหันมาสนใจด้านวิศวกรรมหุ่นยนต์ ปัญญาประดิษฐ์ และเทคโนโลยีควอนตัมรัฐบาลได้จัดตั้งศูนย์นวัตกรรม Future Defense Lab เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษา และนักวิจัยรุ่นใหม่ เข้ามาทดลองสร้างต้นแบบเทคโนโลยีป้องกันในรูปแบบใหม่ๆ โดยมีปัญญา X เป็นครูดิจิทัลคอยให้คำแนะนำการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เพียงสร้างชื่อเสียงให้กับไทยในเวทีโลกเท่านั้นแต่ยังสร้าง วัฒนธรรมแห่งการสร้างสรรค์ขึ้นภายในประเทศที่ซึ่งคนรุ่นใหม่เริ่มเชื่อมั่นว่าความฝันในการสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ ไม่จำเป็นต้องรอทุนจากต่างชาติอีกต่อไปเมื่อถึงเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า รายงานข่าวจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กระบุว่า บริษัทเทคโนโลยีเอกชนของไทยกว่า สิบห้า แห่งได้รับการติดต่อจากประเทศ ในตะวันออกกลางและยุโรปเพื่อขอซื้อลิขสิทธิ์บางส่วนของซอฟต์แวร์ที่ใช้ในระบบไทย SHIELDX แต่รัฐบาลไทยยังคงยืนยันนโยบายเดิมว่าระบบนี้จะไม่ถูกขาย หรือส่งออกในเชิงอาวุธแต่จะอนุญาตเฉพาะการใช้ในภาคพลเรือน เช่นระบบเตือนภัยพิบัติและโอ โครงข่ายความปลอดภัยเมืองอัจฉริยะเท่านั้น ท่ามกลางความสนใจที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆโลกเริ่มตั้งคำถามว่า ไทยจะเดินต่อไปทางไหนหลังจากนี้ เพราะความสำเร็จของไทย SHIELDX ไม่ได้เพียงทำให้ไทยเป็นที่รู้จัก ในฐานะผู้พัฒนาเทคโนโลยีป้องกันขั้นสูงแต่ยังทำให้ประเทศเล็ก ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลายเป็นศูนย์กลางของการอภิปรายระดับโลกเกี่ยวกับจริยธรรมของ เอ ไอ และความมั่นคงในศตวรรษใหม่ ปลายปี สองพันยี่สิบห้า โลกได้เข้าสู่ยุคที่ความมั่นคงทางเทคโนโลยีกลายเป็นประเด็นหลักของทุกประเทศการแข่งขันด้าน เอ ไอ ดี เอฟ อี เอ็น เอส อี ขยายตัวอย่างรวดเร็ว ทั้งในสหรัฐ จีน รัสเซีย และยุโรป แต่ท่ามกลางการแข่งขันที่เข้มข้นนั้น ประเทศไทยกลับถูกยกให้เป็นตัวอย่างของ แนวทางที่สมดุลระหว่างเทคโนโลยีและจริยธรรม ผ่านโครงการไทย SHIELDX ที่ไม่เพียงสร้างความปลอดภัยทางทหาร หากยังสร้างความเชื่อมั่นในแนวคิด เอ ไอ เพื่อสันติภาพ ที่แท้จริงการทดสอบในเดือนกรกฎาคม และกันยายนที่ผ่านมาได้พิสูจน์แล้วว่าไทย SHIELDX มีประสิทธิภาพระดับโอ โลกทั้งด้านการตรวจจับการสกัดภัยคุกคาม และระบบตัดสินใจอัตโนมัติแต่สิ่งที่ทำให้โลกตะลึงยิ่งกว่านั้นคือ การประยุกต์ใช้นอกเหนือจากการทหาร ที่รัฐบาลไทย เริ่มเปิดเผยในช่วงปลายเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ภายใต้โครงการ Smart Nation Defense สองพันสามสิบ ไทยได้วางแผนใช้โครงสร้างของไทย SHIELD-X เชื่อมโยงกับระบบพลเรือน ในหลายด้านเช่นระบบเตือนภัยพิบัติ อัจฉริยะที่สามารถคาดการณ์แผ่นดินไหวน้ำท่วม และไฟป่าได้ล่วงหน้าระบบป้องกันภัยไซเบอร์ระดับประเทศที่ตรวจจับการโจมตีทางข้อมูลก่อนเกิดขึ้นจริงรวม ถึงระบบควบคุมการจราจรทางอากาศ และทะเลที่ใช้ข้อมูลแบบเรียลไทม์จากดาวเทียม THEPHASAT รุ่นที่ สอง ซึ่งจะถูกปล่อยในปี สองพันยี่สิบหก ดรกิติพงศ์สิริวงศ์ผู้พัฒนา เอ ไอ Core ของโครงการให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว เอ็น เอช เค ว่า เมื่อเราสามารถใช้เทคโนโลยีที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันประเทศ ให้มาช่วยปกป้องชีวิตคนเราก็พิสูจน์ได้ว่าเทคโนโลยีทางทหารไม่จำเป็นต้องมีแต่ด้านมืด มันสามารถเป็นโล่ของมนุษย์ได้เช่นกัน คำพูดนี้กลายเป็นคำคมที่ถูกแชร์ไปทั่วโลกออนไลน์ จนองค์การยูเนสโกเชิญประเทศไทย เข้าร่วมเป็นที่ปรึกษาในโครงการ เอ ไอ for Humanity เพื่อสร้างแนวทางปฏิบัติศาสตร์ และเกี่ยวกับการใช้ปัญญาประดิษฐ์ในภาคความมั่นคง โดยคำนึงถึงมนุษยธรรมในเวทีโลกความสำเร็จของไทย SHIELD-X ยังส่งผลต่อแนวคิดทางยุทธศาสตร์ของหลายประเทศมหาอำนาจตะวันตกเริ่มหัน มาพิจารณาการพัฒนาเทคโนโลยีรวมกับประเทศขนาดกลางและเล็กมากขึ้น เพราะเห็นว่าโครงการไทยพิสูจน์ให้เห็นว่าการเปิดโอกาสให้ทีมวิจัยหลากหลายประเทศมีส่วนร่วมสามารถสร้างนวัตกรรมที่คาดไม่ถึงได้สหรัฐอเมริกา ซึ่งในช่วงแรกแสดงความระแวงต่อระบบนี้ได้เปลี่ยนท่าทีในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า โดยกระทรวงกลาโหมสหรัฐประกาศข้อตกลงความร่วมมือด้าน เอ ไอ เอส เอ Safety Protocols กับประเทศไทย เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ด้านระบบควบคุมความปลอดภัยของ เอ ไอ ในการป้องกันภัยทางอากาศมีการตั้งคณะทำงานร่วมชื่อว่า Pacific X Alliance ที่มุ่งเน้นการสร้างมาตรฐานความปลอดภัยของ เอ ไอ เชิงป้องกันในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ถือเป็นครั้งแรกที่ไทยได้รับสถานะพันธมิตรด้านเทคโนโลยีเชิงยุทธศาสตร์ ในระดับเดียวกับญี่ปุ่น และเกาหลีใต้จีนเองก็ไม่ได้นิ่งเฉยรัฐบาลปักกิ่ง เสนอข้อตกลงด้านข้อมูลดาวเทียมแบบเปิด Open Satellite Data Agreement กับไทยเพื่อให้ข้อมูลจากดาวเทียมสำรวจของจีนและไทยถูกแชร์ร่วม มกันในภารกิจด้านมนุษยธรรม เช่นการกู้ภัย หลังภัยพิบัติ ซึ่งเป็นสัญญาณบวกของความร่วมมือข้ามชาติที่เกิดจากแรงบันดาลใจของไทย SHIELD-X ขณะที่รัสเซียแสดงความสนใจในเทคโนโลยีการเข้ารหัสแบบควอนตัมของไทย ซึ่งถูกมองว่าเป็นระบบเข้ารหัสที่ยืดหยุ่นที่สุดในโลกสำหรับการสื่อสารทางทหารแต่รัฐบาลไทยยังคงยืนกรานว่าเทคโนโลยีดังกล่าวจะไม่ถูกขายในเชิงยุทธศาสตร์ โดยจะอนุญาตเฉพาะการแลกเปลี่ยน ในเชิงวิชาการเท่านั้น ในภูมิภาคอาเซียนผลลัพธ์ของไทย SHIELD-X ได้ก่อให้เกิดโครงการใหม่ชื่อว่า ASEAN Defense Intelligence Network ออกมือดิน โดยมีประเทศไทยเป็นศูนย์กลางหลักในการรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลความมั่นคงระดับภูมิภาคด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ ที่พัฒนาโดยคนในอาเซียนเองโครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากสิงคโปร์และมาเลเซีย ซึ่งมองว่าแนวคิด ป้องกันร่วมกันแต่ไม่พึ่งพามหาอำนาจ คือทิศทางใหม่ของภูมิภาคสิ่งที่น่าสนใจคือโครงการไทย SHIELDX ยังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจภายในประเทศอย่างมหาศาลอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ และเทคโนโลยีชั้นสูงเติบโตขึ้นกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ภายในปีเดียว ทำให้ไทยกลายเป็นหนึ่งในศูนย์กลางการผลิตชิปประมวลผล เอ ไอ และระบบสื่อสารควอนตัม ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มหาวิทยาลัยชั้นนำของไทย ได้เปิดหลักสูตรใหม่ด้าน เอ ไอ Defense Engineering และ Ethical Machine System เพื่อเตรียมบุคลากรรุ่นใหม่ ให้พร้อมกับโลกอนาคตในปีเดียวกันนั้น เองสถาบันวิจัยสันติภาพนานาชาติ ซิพรี ได้จัดอันดับให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีนวัตกรรมเทคโนโลยีเพื่อการป้องกันอย่างสันติสูงสุดในโลก โดยให้เหตุผลว่าไทยสามารถพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารได้ โดยไม่สร้างความตึงเครียดระหว่างประเทศ และยังส่งเสริมความร่วมมือในภูมิภาคอีกด้วยสื่อญี่ปุ่น เอ็น เอช เค ออกสารคดีพิเศษชื่อ The Bee Reign of Peace Thai SHIELDX ถ่ายทอดเบื้องหลังของทีมวิศวกรไทย ในห้องปฏิบัติการกลางปทุมธานีภาพของนักวิทยาศาสตร์หนุ่มสาวที่นั่งทำงานร่วมกับทหารและนักจริยธรรมสะท้อนให้เห็นว่า เทคโนโลยี และมนุษยธรรม สามารถเดินไปด้วยกันได้อย่างลงตัวในส่วนของประชาชนไทย เองกระแสความภูมิใจ ในเทคโนโลยีไทย พุ่งสูงขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อนโรงเรียนหลายแห่งนำเรื่องราวของไทย SHIELDX ไปใช้เป็นกรณีศึกษาในการเรียนการสอนด้านวิทยาศาสตร์ และจริยธรรมหลายมหาวิทยาลัยตั้งทีมวิจัยรุ่นเยาว์ชื่อ NextX เพื่อศึกษาต่อยอดแนวคิด เอ ไอ เอ เพื่อสันติภาพในรูปแบบอื่นเช่นการจัดการสิ่งแวดล้อม และระบบการเกษตร อัจฉริยะในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า ประเทศไทย ได้รับเกียรติ ให้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุม World เอ ไอ Peace Forum ซึ่งมีผู้นำจากกว่า ห้าสิบ ประเทศเข้าร่วมรวมถึงผู้แทนจากสหรัฐจีนรัสเซียและสหประชาชาติ การประชุมครั้งนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อกำหนด กรอบจริยธรรมสากล ของการใช้ เอ ไอ ทางการทหาร โดยใช้แนวทางของไทย เป็นต้นแบบภายในงานนายกรัฐมนตรีไทย กล่าวสุนทรพจน์ เปิดการประชุมว่า Thai SHIELDX คือเครื่องพิสูจน์ว่าประเทศเล็กก็สามารถสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ ได้หากเรามีความ มาตั้งใจที่จะใช้เทคโนโลยีเพื่อปกป้องไม่ใช่ทำลายโลกกำลังต้องการความมั่นคงที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจไม่ใช่อาวุธเราขอมอบไทย SHIELDX ให้เป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพไม่ใช่เครื่องมือแห่งสงครามคำพูดนั้นได้รับเสียงปรบมือยาวนานจากผู้แทนทุกประเทศและกลายเป็นประโยคที่ถูกนำไปเผยแพร่ทั่วโลกภายใต้แฮชแท็ก Peace to เอ ไอ หลังการประชุมสหรัฐและจีนได้ร่วมลงนามในข้อตกลง Bangkok เอ ไอ Peace Accord ซึ่งเป็นกรอบความร่วมมือระดับโลกฉบับแรกในการควบคุมการใช้ เอ ไอ ทางการทหารเพื่อป้องกันไม่ให้เกิด เอ ไอ Wars ที่อาจนำไปสู่หายนะในอนาคตเอกสารฉบับนี้มีชื่อของประเทศไทย ในฐานะผู้ริเริ่ม และผู้นำทางจริยธรรมด้าน เอ ไอ Defense ผลกระทบของข้อตกลงนี้ขยายวงกว้างไปทั่วโลกภายในไม่กี่เดือนหลายประเทศ เริ่มปรับนโยบายด้านการวิจัย เอ ไอ ใหม่ โดยให้ความสำคัญกับการป้องกันและความโปร่งใสมากขึ้นองค์กรสิทธิมนุษยชน ระหว่างประเทศออกแถลงการยกย่องประเทศไทยว่าเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีสันติภาพของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในมุมของสังคมโลกความสำเร็จของ Thai Shield-X กลายเป็นแรงบันดาลใจ ให้ประเทศกำลังพัฒนาหลายประเทศลุกขึ้น สร้างเทคโนโลยีด้วยตนเองอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ อินเดีย และบราซิลต่างประกาศโครงการ เอ ไอ ดี เอฟ อี เอ็น เอส อี ในแนวทางของตน โดยยึดแบบจำลองไทยเป็นหลักปรากฏการณ์นี้ถูกเรียกว่า Thai Model Effect ซึ่งหมายถึงการพัฒนาเทคโนโลยีอย่างอิสระ โดยไม่ต้องพึ่งพามหาอำนาจ และใช้เพื่อการป้องกันมากกว่าการโจมตีศาสตราจารย์จอห์นฮิลจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดกล่าวในบทสัมภาษณ์ว่า สิ่งที่ประเทศไทยทำไม่ใช่เพียงสร้างระบบป้องกันประเทศ แต่คือการสร้างแนวคิดใหม่ให้โลกเห็นว่าความมั่นคงที่แท้จริง ต้องเริ่มจากความรับผิดชอบต่อมนุษยชาติ ตลอดระยะเวลาหลังการเปิดตัว Thai S H I E L D X โลกได้เห็นภาพของประเทศไทยในมุมใหม่ ประเทศที่เคยถูกมองว่าเป็นเพียงผู้รับเทคโนโลยีกลับกลายเป็นผู้นำทางนวัตกรรมระดับโลกที่มีอิทธิพลต่อแนวคิดด้านความมั่นคง และจริยธรรมของมนุษย์ยุคใหม่ เมื่อถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า โครงการ Thai Shield-X ได้รับรางวัล Global Peace Technology Award จากสหประชาชาติในฐานะเทคโนโลยีที่สร้างสมดุลระหว่างความมั่นคง และสันติภาพได้ดีที่สุด ในประวัติศาสตร์และชื่อของประเทศไทย ก็ถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ว่าเป็นผู้เปลี่ยนโฉมหน้าโลกแห่งความมั่นคงด้วยพลังของสติปัญญา